เริ่มต้นด้วยการทำชามให้สดใสนะคะ เราก็จะแต่งหน้ากันก่อน เป็นไง โอเค go go ไป ไป go โอเค let's go ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกตเวย์เอกมัยนะจ๊ะ เอาเข้าสู่กัน อันนี้คือมื้อเช้ามื้อแรกของเรา ตอนเวลาเที่ยงกว่า ขอตัวไปกินก่อนนะ หมดเกลี้ยง ไปหาขนมกินดีกว่า แล้วเราก็ต้องหาน้ำหวานกินแต่ว่าชาตามือรอนานมากเราก็เลยจะมากินที่กากาแทนนะ ชานมหรือชามะลิ
ชามะลิ
ชามะลิอะไรอะไรก็ชามะลิ ต้องรอซามะลิ ได้ละไปเอาก่อนนะ จ้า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  จ้าจ้า กากาจ้างหนูได้นะหนูเป็น FC ตัวยง ถึงแล้วนะคะทุกคนนี่คือท้องฟ้าจำลองกรุงเทพอยู่ลม นี่ เดินเข้าไป ไปซื้อตั๋วกันก่อนนะ อันนี้คือตั๋ว คนละ50 บาทนะคะเปิด 10 โมงหรือ9 โมงนั่นแหละปิด 4 โมงเย็น ได้เลยป่ะ
ช้ามาก โดนแล้วเปล่า
เอาไง
เอาใหม่ต้องมาขึ้นตรงนี้
อะไรของเนี่ยลงมาแล้ว
เออห้ามโดนนะ เอาแล้วนะ
ไม่เล่นแล้ว
ตาฉันตาฉัน
กลับบ้านแล้ว
<laughs> ดูแล้วนะ
นี่เข้าไปอุโมงค์ยาสลบ
นี่คืออะไร
อุโมงค์ยาสลบ
โมไฟยาสลบเข้านู้น
เข้าทางนู้นอิน
โอ้
โอ้ my god เฮ้ย โอ้ยมึน เฮ้ย มือถั่วไปแล้วเรา มันเอียงจริงหรือเป็นภาพลวงตา
ภาพลวงตา
เหรอ
นี่คืออะไร
คือ
รถถ่ายรูปจระเข้
เขาขาหักแล้ว
อ๋อนี่คือการทำแผน
ขาหักของเขาเฮ้ยนี่เธอนี่
เธอไปยืนหน่อยเธอไปยืนหน่อย
เธอเนี่ยเธอ
ไปยืนหน่อยไป
เนี่ยเธอลิง
ไปยืน
นี่ก็ยีราฟจริง
ตัวแค่นี้
นี่ก็เสือจริงเนี่ย จริงหมดเลยเนี่ย โหเสือตัวใหญ่กว่าภูเขาอีก
อ๋อนี่เขาจริงเหรอ
<laughs> ผู้ใหญ่หรือว่าวัยรุ่นที่ชอบแบบการเรียนรู้อะไรอย่างงี้ก็มาได้ เพราะว่าหนูไม่ค่อยชอบเรียนรู้เท่าไหร่นะคะ
นี่หรือเปล่าที่เขามาถ่ายหนังกัน
ตอนนี้บ่าย 2:17และฉันเริ่มหิวแล้วเราจะต้องไปหาอะไรกินกัน
ฉันก็หิวแล้ว
โอเค ไปเจอกันที่ดองกี้ เราจะไปดองกี้กันต่อหาอะไรกินนิดหน่อย เรามาโผล่กันที่ดองกี้แล้วนะคะทุกคน น่ากินมาก
ลูกเบลอเลยอะ
โอ้
ใหญ่มาก
มีแต่ขนมน่ากินทั้งนั้นเลย
โอ้
นี่คือสวรรค์ของคนชอบปลาดิบส่วนฉันไม่กินดิบ ดองกี้ดอง ข้าวแพ็คน่ากินนะ หมูชาบูน่ากิน ไปดูนี่ดินี่ก็น่ากิน มันสวยอ่ะ เฮ้ย มันสวยมากเลย อันนี้หอยเชลล์ย่างเทอริยากิ
อร่อยสุดๆอร่อยเหรอ
กุ้ง
อือหือ
เทมปุระ
โอ้แซลมอนอร่อยมากอ่ะ
อันนี้ แป้งเยอะนิดนึง แต่เป็นซูชิกุ้งอ่ะแต่มันเป็นกุ้งล้วนอ่ะ ตัวกินไม่หมดอ่ะ บีจะกินกับหนูไหม ฮะ
ได้จะไม่
กินไหมจะไปเอาข้าวกิน
กินเลยเหรอโอเค ได้
กินกับหนูใช่ไหม
ได้
ไปเอาซูชิกุ้งก่อนนะ ช่วยมาแล้ว
ตะเกียบ แต่เขาทำไม่ได้กับข้าวอ่ะ
อันนี้เป็น ข้าวปั้นแซลมอนเทริยากิ
โอ้ย
แซลมอน อันนี้แบบแซลมอนเต็มๆอ่ะ เป็น
ชอบอะไรที่สุด
กิน
โอ้
จบแล้ว one day trip ของเราในกรุงเทพไปสองที่คือท้องฟ้าจำลองกับอุ๊ยผิดนิ้ว ท้องฟ้าจำลองกับ <laughs> DONKI โอเคฉันจะมาแกะของที่ฉันซื้อมาจาก
ดองกี้ดองกี้ดองกี้มา นี่คืออย่างแรกเคยกินแล้วไม่เป็นไรอันนี้ซื้อมาลองกินนี่ชานม ต่อไปของไอ้ลูกหมูซื้อแต่ถั่วและไม่รู้กินแต่ถั่วและสี่ห่อเป็นถั่วและ หมดเลยแล้วก็อันนี้ผงโรยข้าว อันนี้พริกน้ำมันพริกกรอบอะไรสักอย่างรสช็อกโกแลตเป็น choco cheese pie สตรอเบอรี่ชีสพายก็ชีสพายสองอัน ชีสพาย น่ากินนะ แบบนี้น่ากินนะ ดึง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  อ่ะ กินเย็นๆอร่อยมากเลย อร่อยอ่ะ คำสุดท้ายของไอ้ลูกหมู อร่อยมาก เย็นๆเหมือนไอติมเลย อร่อยดี
เจอกันใหม่คลิปหน้าที่เขาใหญ่นะคะ ทุกคนรอติดตามด้วยนะ
โอ้ฉันมาผิดทางว่ะ
เฮ้ บาย
องุ่น